วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะ ในเรื่องของแนวคิด
สองละสิบสองละ
นะ เรื่องอัตรา การเกิดปฏิกิริยาเคมี โอเคนะคะครูจะทบทวนให้เนาะ ตั้งแต่ แนวคิดแรกนะคะก็คือทฤษฎีการชน อ่ะในเรื่องของทฤษฎีการชนนะคะมีอยู่สองอย่างเนาะที่เราจะต้องทราบนะคะว่า ปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับสองอย่างนี้เนาะก็คือหนึ่งนะคะการชนถูกทิศทาง นะคะ ถ้าเกิดโมเลกุลใดเนาะที่เข้าชนกันนะคะในทิศทางที่ถูกต้องก็จะสามารถเกิดปฏิกิริยาเคมี ได้นะคะแต่นอกจากที่จะต้องชนในทิศทางที่ถูกต้องแล้วมีอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ต้องเกิดร่วมกันก็คือ มีพลังงานมากพอ ใช่ไหมนะคะคำว่ามากพอคือเท่าไหร่นะคะ
ได้ยินชัดเจนดีใช่ไหม
อ่ะจะต้องมากกว่านะคะหรือเท่ากับเนาะอย่างน้อยเลยนะคะจะต้องเท่ากับ
โอเค นาที
พลังงานก่อกัมมันต์
สิบสี่ละ
หรือพลังงาน
ตอนนี้สิบห้าแล้ว
อีเอ อ่ะ เนาะทีนี้นะคะ ต่อมาที่เราเรียนกันไปเนาะก็คือทฤษฎี สารเชิงซ้อนกัมมันต์ นะคะทฤษฎีสารเชิงซ้อนกัมมันต์นะคะ
สไลด์เห็นชัดเจน
หรือ
คะ
ทฤษฎี อีกชื่อหนึ่งนะมันชื่อว่า ทฤษฎีสถานะ transition
อ่ะงั้นเริ่ม
นะซึ่งอันนี้นะคะจะอธิบายนะคะ
เข้าไม่ได้
ถึงสารเชิงซ้อนกัมมันต์เนาะที่เกิดขึ้นระหว่างปฏิกิริยาแล้วก็มีเรื่องของกราฟนะคะ อ่ะ กราฟนี้เนาะแกน y นะคะหมายถึงพลังงาน
เช้านี้นะคะเราจบกันอยู่ที่
และแกน
ตัวอย่างที่หก
x นะคะคือการดำเนินไป
ใช่ไหม นะคะตัวอย่างที่หก
อ่าการดำเนินไปของปฏิกิริยา
ตัวอย่างที่หกนะคะ ท่อนไม้รูปลูกบาศก์
นะ
มีปริมาตร
ซึ่งนะคะมันก็จะมีกราฟนะคะลักษณะคล้ายๆภูเขาถูกไหมลูกนะคะตีนเขานะคะฝั่ง
ปริมาตร
เริ่มต้นทางนี้นะคะเป็นสารตั้งต้น
นำไปลอยในน้ำ เมื่อออกแรงกด
อ่าเป็นสารตั้งต้นนะคะแล้วก็นะคะสารตั้งต้นเนี่ยจะเข้าชนกันนะคะทำให้พลังงานสูงขึ้นใช่ไหมเกิดเป็นยอดเขานะคะเนาะซึ่งบนยอดเขาตรงนี้นะคะมีพลังงานสูงมากนะคะ
สองกิโลนิวตัน กิโลนิวตันนะคะกำหนดให้ตัวแรง นะคะ เท่ากับสอง เท่ากับ จาก ก็จะเห็น
หลังจากนั้นนะ
ว่า มัน
เมื่อเอ่อ
สอง F เท่ากับ สอง เค นิวตันนะ
ผ่านจุดตรงยอดเขาตรงนี้นะคะพลังงานก็จะลดต่ำลงนะคะเพื่อที่จะสร้างพันธะใหม่เนาะให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
นั้นนะคะ ปรากฏว่าถุงด้านบน
ทีนี้มันก็อาจจะ
ปรากฏว่าถุงบนอยู่สูงจาก
ต่ำลง มากกว่า
น้ำ ศูนย์จุด
พลังงานของสารตั้งต้นหรือ
จงหาความเร็วจำเพาะของ
ต่ำลงไป กว่า
ไม้
พลังพลังงานของสารตั้งต้นอีกก็ได้นะคะ
ข้อนี้อยากรู้ความเร็วจำเพาะ
นะ
กำหนดให้ความ งนะคะเท่ากับสิบ
โอเคนะคะ
กำลังสาม
ทีนี้จากกราฟนี้เราต้องรู้จักเนาะ
กรัม
ฝั่งซ้ายเป็นสารตั้งต้น ฝั่งขวาเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ ด้านบนนะคะ
เราใช้สมาธิสิบเก้านะ
จะเกิดสาร นะคะที่มีพลังงานสูงเนาะ
เนาะ
เราเรียกสารตรงนี้ว่า
เขาจะถามว่ามีเสียงพัดลมเข้าไหม
สารเชิง ซ้อนกัมมันต์
มีป่ะ
อ่า สารเชิงซ้อนกัมมันต์ นะคะ เป็นสารที่อยู่ในสถานะที่กำลังจะ
ไม่มีนะ
สลายพันธะเก่าและสร้างพันธะใหม่เนาะ อย่างเช่นที่ครูเคยยกตัวอย่างไปนะคะ
ทีนี้เนี่ยนะคะจากรูปเราก็
ถ้าเกิดว่าครูมีโมเลกุล A กับโมเลกุล B เนาะเป็นสารตั้งต้นนะคะ
กับก้อนไม้นะคะแน่นอนว่า
อ่ะ กำลังจะเกิดปฏิกิริยากันนะคะ
ก็มีแรง
พอมันเข้าชนกันปุ๊บนะคะ A จะกำลังสลาย
แรงต่อ B
พันธะเก่าใช่ไหม
นะคะ วัตถุ
นะ B ก็จะสลายพันธะเก่านะคะ
G
กลายเป็นพันธะอ่อนๆเนาะ แล้ว A กับ B ก็สร้างพันธะกัน
แล้วก็มีแรง
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดสารที่
กด นะคะของวัตถุ
มี โมเลกุล
แรงของวัตถุ
ขนาดใหญ่นะคะ เราเรียกว่าสารเชิงซ้อนกัมมันต์นะคะ ซึ่งอยู่ในสถานะ
ทีนี้นะคะเราก็พิจารณา
transition คำว่า transition ก็คือ
นะคะจาก
กำลังจะเปลี่ยนนะคะอยู่ในสถานะที่จะเปลี่ยนจากสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์
ข้อที่หนึ่งเดลต้า ซิกมา x เท่ากับศูนย์เนาะ
สารเชิงซ้อนกัมมันต์ตัวนี้นะคะ ลักษณะก็คือมีพลังงานสูง
แรงในที่นี้นะคะก็จะเป็นแรง
นะคะและไม่เสถียรนะ คำว่าไม่เสถียรก็คือ มันเกิดแป๊บเดียวอะ
เท่ากับ
แล้วมันก็สลายไป
แรง บวกกับแรง
นะคะ อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ พอผ่าน stage ของสารเชิงซ้อนกัมมันต์เนาะ พลังงานจะลดลงนะคะ กลายเป็นผลิตภัณฑ์เนาะ
นั้นค่ะเวลาเรา
A ก็จะสลายพันธะเสร็จแล้วเรียบร้อยเกิดพันธะใหม่กับ
นะคะ
B แล้ว
เอ็ม จีนะมันไม่ได้บอกตรงๆเนาะเราก็จะต้องใช้สมการ
นะคะก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์นั่นเอง ทีนี้นะคะ
นั่นก็คือ
ใน
ความหนาแน่น
ในกราฟนี้เนาะ มีสองพลังงานที่นักเรียนจะต้องสนใจนะคะ
คูณกับปริมาตร
พลังงานแรกเนาะ วัดจากสารตั้งต้นนะคะ ขึ้นไป
นะคะ
ตรงยอดเขาอันนี้เรียกว่าพลังงาน
ซึ่งความหนาแน่น ความหนาแน่นของของเหลวในที่นี้ก็คือ
อี เอ หรือพลังงานก่อกัมมันต์นั่นเองนะคะ
เราก็เลยเขียน
คือพลังงานที่เป็น
เราหนึ่งร้อย
พลังงานน้อยที่สุดนะคะที่โมเลกุล
เรา ก็คือ
จะต้องมีนะคะ
ความ
เพื่อที่จะเปลี่ยนจากสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้
เท่ากับ
เนาะ
ก้อน เอ็มจี
อ่ะ
นะคะก้อนเอ็มจีนะคะเราก็จะใช้เป็นความหนาแน่น
และอีกหนึ่งพลังงานที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะก็คือพลังงานที่เปรียบเทียบกันระหว่าง
คูณกับปริมาตรของวัตถุ
พลังงานของสารตั้งต้นกับพลังงานของผลิตภัณฑ์นะคะ
แล้วก็คูณค่า G ซึ่งนะคะครูใช้
ว่าแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ หรือเราเรียกมันว่า เดลต้า E
มนะคะก็คือมอมาก็คือมาจากไม้นั่นเองเพราะว่าในข้อนี้เนี่ยไม้นะคะวัตถุของเราเนี่ยคือไม้
เดลต้า E เดลต้า E นะคะ ภาษาไทยคือ พลังงาน
อ่าดังนั้นนะคะ
ของปฏิกิริยา
โรมอของเราก็คือความหนาแน่นของไม้
หรือ
นะคะแล้วก็ปริมาตร
เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงพลังงานก็ได้
บวกกับ
อ่า
แรง F ซึ่งแรง F ในที่นี้นะคะก็คือแรงกด
เดลต้าแปลว่าผลต่างเนาะ นะคะ
สองกิโลนิวตันนะคะที่ส่ง
เป็นตัวบอกว่าพลัง เอ่อ ปฏิกิริยาเนี้ยเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบใดนะคะ
หลังจากนั้นนะคะทำการแยกปริมาณต่างๆ
ซึ่งเดลต้า E สามารถหาได้จาก E ของผลิตภัณฑ์
เข้าไปในสมการเนาะ ความหนาแน่นของน้ำ นะคะ อันนี้บอกแล้ว
ลบด้วย E ของสารตั้งต้น
นะคะ
อ่า E ของผลิตภัณฑ์เนาะ
ปริมาตรของ อ่ะถ้าเราดูจาก
ลบด้วย E ของสารตั้งต้น เพราะฉะนั้น
โจทย์เขาให้
ถ้าอย่างข้อนี้ผลิตภัณฑ์เนาะ
นะคะมันมีส่วนที่ลอยพ้นน้ำขึ้นมานะคะ
มันมี พลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้นเห็นไหมผลิตภัณฑ์นะคะ
ก็คือศูนย์จุดสอง
มีพลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้นแบบนี้นะคะ
อ่ะดังนั้นนะคะ ที่เราดูจาก
แสดงว่า
นะคะ
เราเอาค่าน้อยลบค่ามากเนาะ เดลต้า E จะเป็นลบ
ความลึกของวัตถุที่มันอยู่ใน
ถ้าเดลต้า E เป็นลบนะคะแปลว่าคายพลังงาน
มัน มันเท่ากับเท่าไหร่ เราหายังไง
และถ้าเดลต้า E เป็นบวกนะคะ แปลว่าผลิตภัณฑ์มากกว่า มีพลังงานมากกว่าสารตั้งต้นเนาะเรียกว่าดูดพลังงาน
มันลอยขึ้นมาเนี่ย แล้วส่วนตรงเนี้ย
อ่ะ อย่างเช่นเนาะสมมุติข้อนี้นะคะ
ก็จะ
เขาบอกว่า
สอง
ปฏิกิริยาจาก x ไป z นะ แสดงว่า x เป็นสารตั้งต้นนะคะ สมมุติว่า x เนี่ยมีพลังงานเท่านี้
แล้ว
เอาให้เดี๋ยว
ก็
เอาหนาๆหน่อย
ความหนา
อ่ะ สมมติว่า x นะคะ มีพลังงานเท่านี้เนาะ ตรงนี้เป็น x นะคะเขาบอกว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาการดูดพลังงานเนาะ
หลังจากที่เราได้ความ
คำว่าดูดพลังงานแปลว่าแปลว่าอะไร
สิ่งที่โจทย์เขาต้องการในข้อนี้คืออะไร
แปลว่าพลังงาน
เขาอยากรู้ความถ่วงจำเพาะ
ของผลิตภัณฑ์
นะคะ
มันจะต้อง
เขาอยากรู้ความถ่วงจำเพาะ
มากกว่า
เราเอาความหนา
สารตั้งต้นถูกป่ะ คือดูดพลังงานออกไปแล้วดูดพลังงานเข้ามาแล้วพลังงานก็จะสูงขึ้นนะคะ
ไป ทำการหาความถ่วงจำเพาะ ซึ่งความ
ซึ่งเขาบอกว่าพลังงานของปฏิกิริยาเท่ากับ
หนาแน่น
หนึ่งร้อย กิโลจูลต่อโมลเนาะ พลังงานของปฏิกิริยาก็คือเดลต้า E ใช่ป่ะเมื่อกี้นะ
โดย ความหนาแน่น
เพราะฉะนั้นแสดงว่า
ก็จะวัดค่า
y เนี่ยสูงกว่า x นะคะ
เนี้ย
สูงกว่าเท่าไหร่ก็สูงกว่าประมาณหนึ่งร้อย
ความหนาแน่น
นะ อ่า สมมุติว่า
เทียบ
ไม่ใช่ y เนาะ z นะคะ
ไอ
อ่ะ z อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะระยะห่างระหว่าง
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราคำนวณหาค่าความหนาแน่นของ
x กับ z ก็คือ หนึ่งร้อย กิโลจูลต่อโมล
เราก็จะ
อ่ะ โดยสาร Z
แล้วก็นำเทียบกับความ
นะคะ ไม่ใช่สาร Z โดยสาร Y นะคะ เป็นสารที่อยู่ในสถานะ transition แปลว่าอยู่บนยอดเขาเนาะนะคะ อ่ะ สมมติครูให้ยอดเขาอยู่ อยู่ตรงนี้แล้วกัน
มีใครสงสัย
อ่ะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ เอาเตี้ยไปหน่อย อ่ะ ขึ้นไปหน่อยนะคะ
นะคะข้อไหนนะคะนะคะ
อ่ะ Y อยู่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าค่าพลังงานนะคะ ของสถานะ transition เนาะมากกว่าสาร x
ไม่หนาวใคร
หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูลนะคะ
สิงคโปร์ละมั้ง
แสดงว่าจาก x ขึ้นไป y มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลจูล
เราเซเว่นเลยนะ
ต่อโมล
ก็คือครูจะอ่านเอง
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ
นะคะว่าบาง
เราก็วาดต่อภูเขาไป
ได้
อ่า ทีนี้
ก็แบบเรื่อง
เขาบอกว่าจงระบุพลังงานก่อกัมมันต์นะคะ ของปฏิกิริยา
เนี่ยเปิด
x ไป z อ่า x ไป z ก็แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาไปข้างหน้าเนาะนะคะ จาก x เนาะ
ตัว เอ ไอ
ไปเปลี่ยนไปเป็น z นะคะ
รู้ ว่า
มันจะต้องมีพลังงาน
ว่าใครอยู่ในตอนนั้น
ก่อกัมมันต์ก็คือพลังงาน อี เอ นะคะ เท่าไหร่นะคะ พลังงาน อี เอ เหมือนที่บอกเนาะ วัดจากสารตั้งต้น
ว่าน่าจะจบก่อนสองทุ่มเพราะว่า
นะคะ วัดจากสารตั้งต้น
ไป
นะคะ
เนาะ
ขึ้นไปหา Y นะคะเพราะฉะนั้น
นะคะกับ อ่ะต่อมานะคะ
อี เอ ของ X ไป Z ก็จะมีค่าเท่ากับ
เออของกระแสสด
วัดจาก X ขึ้นไปถึง Y นะคะ
นะการ
ก็คือ ห
ต่อ
นึ่งร้อยห้าสิบ
อ่ะไปต่อค่ะ
กิโลจูลต่อโมล
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะตัวอย่างที่เจ็ด
แต่ถ้าเป็น
ตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ
อีเอนะคะ ของ Z มา X นะคะ
เขาบอกว่า
แสดงว่าสารตั้งต้นคือ
วัตถุลอยมากในเชือก
Z เนาะ ถูกไหม แล้วก็วิ่งมาทาง
อ่ะ
X
B นะคะเท่ากับ
นะคะเพราะฉะนั้น เราวัดจากสารตั้งต้น
บวก มีมวลห้าร้อยกิโล
ขึ้นไปบนยอด อ่ะ ก็จะเป็นอี
นะคะ
เอ ของ
ห้าร้อยกิโล
Z ไป
จม
X หรือเราเรียกว่า อี เอ
อ่ะนักเรียนนิดนึง
ปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะย้อนกลับจากผลิตภัณฑ์กลับไปเป็นสารตั้งต้นเนาะ
สำหรับนะคะปริมาตร ส่วนที่ไม่จมอันเนี้ยนะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอี
ถ้าวัตถุ
เอ ย้อนกลับนะคะ
ไปใกล้
ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ให้เราระลึกไว้เลยเนาะ ว่า มีจมเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ
ลบหนึ่งร้อย นะคะ ก็คือ ห้าสิบ กิโลจูล
มีของวัตถุ
ต่อโมลนั่นเอง
นะถ้าวัตถุ
นะคะ
โอเคปุ๊บแล้ว
อ่า ต่อมานะคะ
ปริมา
เราก็มาดูเนาะ
ปริมาตรของเอ๊ะปริมาตร
ที่เราเรียนมาเนี่ยนะ มันเป็นปฏิกิริยาเราเรียกว่าปฏิกิริยาขั้นตอนเดียวนะคะ ก็คือมีภูเขาแค่หนึ่งลูกเนาะแต่จริงๆแล้วนะคะ
ทีนี้นะคะ โดย นะคะวัตถุ
เอ่อการเกิดปฏิกิริยาจริงๆนะคะ
เชือก ลอย
อาจจะมีมากกว่าหนึ่งขั้นตอนนะคะ ก็คือมีการแบบ
ว่ามันมีแรง
เกิดจากสารตั้งต้นเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็ไปเกิดต่อนะคะ เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
เมื่อตัดเชือกออกนะคะวัตถุจะลอย
แล้วก็ไปเกิดเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง จนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเนาะที่เราต้องการนะคะ
เมื่อ ลอย วัตถุ
ทีนี้เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้จักคำเพิ่มนะคะ
จะ
อีกสองคำเนาะ ก็คือคำว่าสารมัธยัสถ์นะคะ หรือว่า intermediate เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ
โจทย์ ข้อนี้นะคะก็จะ
ขั้นกำหนดอัตราการเกิดปฏิกิริยา
ให้เราว่าวัตถุ
ซึ่งอันนี้จะเกี่ยวข้องกับสารที่
จะ
เกิดปฏิกิริยาแบบหลายขั้นตอนนะคะ
เชือก แล้วก็
อ่ะ อย่างเช่นข้อเก้านะคะ นักเรียนพิจารณาข้อเก้าเนาะ
ดังนั้นนะคะในข้อนี้
อ่ะ
เราจึง
นักเรียนดูซิว่าข้อเก้าเนี่ยนะคะ
ต้องใช้ นะคะกฎข้อพิสูจน์
สารตั้งต้นคืออะไร
เพราะว่าเขาเนี่ยมีความหนัก
อ่ะสารตั้งต้นคือ
สอง
ริมสุดตรงนี้ถูกไหม
วัตถุ
A นะคะ
นะคะเราก็เลยใช้นะคะซิกมาเท่ากับ
A เป็นสารตั้งต้น A เป็นสารตั้งต้น
นะคะหาความเร็วก่อน
ต่อไปนะคะ
ง่ายๆนะคะเพื่อที่จะเอาไปหาความเร็วของ
B ไม่ใช่ B สิ
หลังจากนั้นนะคะเรามาพิจารณานะคะว่า
ต่อไปนะคะอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ อ่ะ ตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ
เป็นแรง กระทำ
ตัวที่ตัวสุดท้ายเลยเนาะ ก็คือ
บ้างนะคะมันมี
I นะคะ โอเค
แรงอะไรที่กระทำของวัตถุต้นบ้างซึ่งนะคะเราจะพิจารณาหลังจากที่ตัดเชือกออกแล้วนั่นหมายความว่า
I เป็น ผลิตภัณฑ์ อ่า เรามาดูเนาะ ว่าแต่ละ
เราเอาแรง
อันเนี่ยคืออะไรนะคะ ระหว่างที่ฟังครูไปด้วยนักเรียนก็
แล้วเนาะเราจะรู้หลังจาก
เติมนะคะคำตอบเนาะในข้อ
เชือกมันลงมา
เก้าจุดหนึ่ง เก้าจุดสองเก้าจุดสามนะคะ
ดังนั้น ในกรณี
เก้าจุดสี่
ก็
เก้าจุดห้า ไปได้เลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะพูดไปเลยนะคะ
แรง นะคะก็จะมีอยู่สองแรงนะคะก็
นะ อ่ะ โอเค
เป็นแรง เอฟ บี นะคะที่
ดูนะนะคะ A กับ B เนาะ
กับแรง เอ็ม จี
เอ้ย A กับ I นะคะ เป็นสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์แสดงว่าถ้าให้เขียนสมการเคมีเนาะ
หลังจาก
สมการเคมีจริงๆก็คือจาก A นะ เปลี่ยนเป็น I
แรง
นะคะ ถามว่าจะกว่า A เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น I ได้เนี่ยใช้ขั้นตอนทั้งหมดกี่ขั้นตอน
ซึ่งโร ก็คือเป็น
นะคะ เราก็ดูที่ถ้าถามว่ากี่ขั้นตอนนะ ดูที่ภูเขาเนาะว่ามีกี่ลูกนะคะ อันนี้มีหนึ่งลูก
ของเหลวแรง
สองลูก
ปริมาตรของแรง
สามลูก
ก็คือปริมาตร
และสี่ลูกนะคะ แสดงว่าปฏิกิริยาเนี้ยมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนเนาะ
มีโจ
ประกอบด้วยขั้นตอนที่หนึ่ง
นะคะ
นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ เปลี่ยนจาก A ไปเป็น C ก่อน
อันนี้ก็เป็นคลิปให้เรา
จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่สอง
ในกรณีที่
ก็จะเปลี่ยนจาก C ไปเป็น E เห็นไหมนะ C จะเป็นสารตั้งต้นแล้ว E จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ก็
ขั้น
ซึ่งก็คือเอา
ตอนที่สาม
ค่า
นะคะ ก็จะเปลี่ยนจาก E ไปเป็น G นะคะ และขั้นตอนที่สี่
หลังจากนั้น
คือขั้นที่เปลี่ยนจาก G ไปเป็น I คือขั้นสุดท้ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสุดท้ายนะคะ หนูจะไม่เจอสาร A สาร C สาร E สาร G ในระบบนะคะ จะไปเจอเป็นสาร I เลย ก็คือตัวสุดท้ายนะ ทีนี้ปฏิกิริยาหลายขั้นตอนเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือ
เอ่อ
มาตรของ
เราก็สามารถพิจารณาได้เหมือนกับขั้นปกติเลยนะคะ ก็คือสมมติถามว่าปฏิกิริยาเนี้ยมี
ลบกับ
การเปลี่ยนแปลงพลังงานหรือ
M ก็คือมวล
พลังงานปฏิกิริยาเป็นแบบใดนะคะ
ค่า
เราก็จะพิจารณาที่พลังงานของสารตั้งต้นกับพลังงานของผลิตภัณฑ์
เท่ากับ
นะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ เดลต้า E
มวล
นะคะ เราก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์มีพลังงานสูงกว่าสารตั้งต้น พลังผลิตภัณฑ์เนาะมีพลังงานสูงกว่าสารตั้งต้น แสดงว่า เดลต้า E จะต้องเป็นบวกนะคะ อ่า
ก็คือ
และเป็นการดูดพลังงานอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจาก A ไป
ใช้
I นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบใดก็คือดูดพลังงาน แต่ทีนี้นะคะ ถ้าถามภาพรวมดูดพลังงาน แต่ถ้าดูทีละขั้นตอนนะคะ
เราก็จะทำการคำนวณ
อ่ะ ดูจาก A ไปเป็น C ก่อน ขั้นที่หนึ่งนะคะ
สมการ
สีชมพูนี้นะคะ
สมการการ
A ไปเป็น C ถามว่าดูดหรือคายพลังงาน เราก็ดู
ความเร็ว
ผลิตภัณฑ์พลังงานสูงกว่าสารตั้งต้น แสดงว่า
นี้นะคะตัวที่เรา
ดูดพลังงาน
ว่าไง
โอเคนะ
ตัวที่เรา
ต่อไปนะคะ C กลายมาเป็นสารตั้งต้น และ E เป็นผลิตภัณฑ์ อ่า เทียบพลังงานระหว่าง C กับ E
นะ
อะไรสูงกว่ากัน
โดย
C สูงกว่าเนาะนะคะ
นะคะ U ความเร็ว
E ต่ำกว่าเนาะ
และ ก็คือเพราะว่าแรก
ผลิตภัณฑ์พลังงานต่ำกว่าสารตั้งต้น แสดงว่ามีการ
แล้วก็เลข
คายพลังงานออกไป
นะและนะคะ
นะคะ ต่อไป
s เท่ากับยี่สิบ
E ไปเป็น G
s เท่ากับยี่สิบทำไม
เทียบ E กับ G
s เท่ากับยี่สิบอ่ะ
G สูงกว่า E ใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
พลังงานของผลิตภัณฑ์
วัตถุมันอยู่
สูงกว่าสารตั้งต้นแสดงว่าดูดพลังงาน
ต่ำลงมา
และขั้นสุดท้าย
ยี่สิบ ดังนั้นเนี่ยถ้าใช้
I กับ G นะคะ G เป็น
วัตถุก้อนนี้ค่ะมันก็จะเคลื่อน
สารตั้งต้น I เป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์สูงกว่าสารตั้งต้น ก็แสดงว่าเป็นการดูดพลังงาน เพราะฉะนั้น
ดังนั้น นี้นะคะก็เลย
ถ้าภาพรวมเป็นดูดไม่จำเป็นว่าทุกขั้นจะต้องดูดพลังงานเนาะ อาจจะมี
และ A
บางขั้นที่เป็น
นะคะก็
คายพลังงานก็ได้นะคะพิจารณาแต่ละขั้นไปเนาะ
เป็น ได้ ว่า
พิจารณาเป็นภูเขาภูเขาไปนะคะ ทีนี้
อ่ะสมการที่เราเลือกใช้
แล้วสาร
v กำลัง
B สาร C สาร D สาร E สาร F สาร G สาร H เนี่ยคืออะไรนะคะ
กำลังสอง
เรามาค่อยๆดูกันเนาะ อ่ะ ตัวแรก เรารู้อยู่แล้วอันเนี้ย สาร ข้างบนยอดเขา
นะ
ที่มีพลังงานสูงๆที่ไม่เสถียร
เพราะว่า เราจะเลือกใช้ เพราะว่า
ที่เกิดขึ้นแป๊บเดียว อันนี้เราเรียกมันว่า
เราก็เลือกใช้สูตร
สารอะไรคะ
อ่ะทีนี้นะคะความเร็วเริ่มต้นของเรามันเป็นศูนย์ก็เลยหา
สารเชิงซ้อน กัมมันใช่ไหม
สองออกมาก็เลยหา
อ่า นะคะเจอแล้วตั้งแต่
กำลังสอง
ที่เป็นภูเขาลูกเดียวนะคะ สารเชิงซ้อนกัมมันเนี่ยจะอยู่บนยอดเขา เนาะนะคะ
ระยะ
ทีนี้ไอสารใหม่เนี่ยแหละที่เราไม่รู้จักเนี่ยแหละนะคะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะเรา เราน่าจะ
ก็คือ
ว่า
สารที่
ต้องทำอะไรด้วย
เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของขั้นตอนก่อนหน้า แล้วก็มาเป็นสารตั้งต้นของขั้นตอนถัดไปนะคะ เราเรียกพวกนี้ว่าทางผ่านเนาะ หรือว่าเป็นแบบตัวกลางนะคะ สารตัวกลางเนาะ
ก็ตอบ A
ที่เกิดขึ้นนะคะ
ด้วย
ระหว่างปฏิกิริยาพวกนี้เนาะ เราจะเรียกเขาว่าสารมัธยัน
อ่ะข้อนี้เคลียร์ไหม
สารมัธยันจะอยู่ที่ตีนเขานะคะ สารมัธยันจะไม่ สารมัธยันจะไม่ใช่ เขียนมัธยันผิด โอ๊ย อันนี้มัธยัสถ์
ตัวอย่างที่แปด
ขอโทษเขียนยังไงอะ
ตัวอย่างที่แปดค่ะ
ขอดูก่อน อ๋อ ต่อรอกัน หรือภาษาอังกฤษนะคะ intermediate เนาะ
อยากจะให้เรา
นะคะ ลักษณะแตกต่างกันก็คือ ถ้าเป็นสารเชิงซ้อนกัมมันเนาะ
น่าจะเป็น
จะเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วพลังงานสูงมากนะคะ ไม่สามารถตรวจจับได้นะคะ ส่วนสารมัธยันพลังงานไม่สูง แต่ไม่เสถียรเหมือนกันค่ะ ก็คือเกิดแค่แป๊บเดียวเหมือนกันเนาะ เกิดเสร็จก็จะกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่อนะคะ แต่ยังสามารถตรวจจับได้นะคะ อ่ะ ว่าแบบ อ๋อ มันเกิดขึ้นแล้วเนาะนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ เรารู้จักคำนี้ละสารมัธยันเจอแล้วเนาะนะคะ
คำว่า
มันคือสารตัวกลางนะคะ
ก็
ทีนี้
จะเป็นการ
อีกคำหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่า
ตัว
ขั้นกำหนด
ช่าง
อัตราคืออะไรเนาะ อ่ะ
อันดับแรกนะ
ขออนุญาตขยับนิดนึงเนาะ
ว่า
สมการอันนี้ อ่ะเรามาดูคำว่าขั้น
ก็ ว่า มันเป็น
กำหนดอัตรา
ตัวที่มีมวลสองกิโลกรัม
นะแปลว่าเป็นขั้นที่ กำหนดความเร็วของปฏิกิริยานี้ค่ะคือจะบอกว่า
เป็น สารโลหะ
A ไปถึง I เนี่ย
และเป็น
เร็วแค่ไหนนะคะ เราดูแค่ขั้นขั้นเดียว
และ
หรือเราสามารถคำนวณอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีจากขั้นขั้นนั้นขั้นเดียวเนาะเรียกว่าขั้นกำหนดอัตรา
แต่ปรากฏว่า
ซึ่ง <coughs> ขั้นกำหนดอัตราคือขั้นที่เกิดได้ช้าที่สุด
เนี่ยเป็นแบบเสียดายมาก
อ่า เราจะดูยังไงนะ
ซึ่งนะคะโลหะ
ว่าภูเขาพวกนี้อันไหนเกิดช้าเนาะ
มีความหนา
ตัวที่เกิดช้านะคะ คือตัวที่มี
ห้า
อี เอ สูง
กิโลกรัม
ที่สุด อ่า เราดูซิ ขั้นที่หนึ่ง
เป็นเข้ามาก้อนที่เรา
ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม และขั้นที่สี่ ใคร อี เอ สูงสุด
โลหะ
นะคะ อี เอ เราวัดจาก
โลหะ
วัดจาก
แบบ ก็คือ
สารตั้งต้นเนาะ ขึ้นไปที่ผลิตภัณฑ์
แรง
แสดงว่า
สอง
อี เอ ของแต่ละตัวเนี่ยก็คือ
ห้า สองกรัม
เส้นสีน้ำเงินอันนี้ถูกไหม
กรัม
นะคะ
ตราช่าง
อ่าถามว่า
นะคุณตราช่าง
อี เอ ของขั้นตอนไหน สูงที่สุด
ถามว่าตราช่างจะอ่านค่าได้
อ่า ขั้นที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่ง
นะคะ ว่าตราช่างจะอ่าน ได้
นะคะ
กำหนดให้ความ
เป็นขั้น
นะเท่ากับสอง
กำหนดอัตรา
กิโลกรัมต่อ
โอเคเนาะ
อ่ะ
อ่ะ
แต่
เขาให้เรียงใช่ไหมนะคะว่า
ก็ ให้มาให้แล้ว
เอ่อ ขั้นไหนเกิดเร็วสุดเนาะ
ก็
ขั้นไหนเกิดช้าสุดนะคะ ขั้นที่เกิดเร็วที่สุดก็คือขั้นที่
เราให้ แรงลบนะคะเป็นแรง
อีเอ ต่ำสุดก็คือขั้นที่สาม นะคะ ไล่ไปเนาะ
ตรา
เกิดเร็วรองลงมาก็คือขั้นที่สี่ เราลืมเขียนขั้นที่สี่
แล้วก็มี F D ก็คือแรง
ขั้นที่สี่
ลูก
นะคะ แล้วก็ขั้นที่ สอง
จะ
และสุดท้ายที่ช้าสุดก็คือขั้นที่หนึ่งแล้วขั้นที่หนึ่งก็จะเป็นขั้นกำหนดอัตรา
ก้อน ห้า แรงขึ้นเท่ากับแรง
นะคะ
แรงขึ้นสอง
ทีนี้ อันนี้คือพิจารณาปฏิกิริยาไปข้างหน้านะคะ แล้วถ้าเรา
แรง
พิจารณาปฏิกิริยาย้อนกลับเนาะ
เดียวกันก็
ก็คือให้
นะ
I เป็นเป็นสารตั้งต้นแทน
เท่ากับแรง ที่แรง
I เป็นสารตั้งต้นแทน แล้วย้อนกลับทางนี้
อ่ะจากนั้นนะคะในข้อนี้เนี่ยเขา
อ่าถ้าเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับ นะคะ เราพิจารณานะคะ
เรื่องราว
ลองดูลองพิจารณาดูว่า
นั่นก็คือ
ขั้น
ว่า
ทางนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นขั้นที่หนึ่งถูกไหม
เออย้าย
สีม่วงนะคะ สีฟ้าเป็นขั้นที่สองสีเขียวเป็นขั้นที่สาม
ซึ่งมันนะคะ
และสีชมพูเป็นขั้นที่สี่นะคะ
ย้าย
พิจารณาสิขั้นที่หนึ่งเป็นดูดหรือคายพลังงาน
แล้วก็ เป็นโล
อ่า ขั้นที่หนึ่งนะคะเป็นดูดหรือคายพลังงาน
ซึ่งโล เป็นโลของใคร
อ่ะ
เออไปเลย
ขั้นที่หนึ่งนะคะ
จมไปจมทั้งก้อนเลยดังนั้นปริมาตร
เทียบ สารตั้งต้นเนาะกับผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าใช่ไหม
เออ
นะ ผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าแสดงว่า
แล้ว ในข้อนี้เขาบอก
คายพลังงาน
ว่าปริมาตร
อ่ะ ทีนี้ที่เหลือหนูลองไล่เองเนาะ
บอก
นะคะ ลองไล่เอง เดี๋ยวครูส่งเฉลยให้นะหนูลองไล่เองนะคะ
ไม่ได้บอก ความสามารถ
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งเนาะถามถึง
ว่า ปริมาตร
อี เอ ของปฏิกิริยาย้อนกลับว่าใครเป็นขั้นกำหนดอัตรา ก็ดูเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ อี เอ เราก็จะวัดจากสารตั้งต้นใช่ไหม
ดังนั้น
ขึ้นไปที่
จะเท่ากับ
ยอดนะคะ
ปริมาตร
เพราะฉะนั้นมันก็คือเส้นสีส้มอันนี้
ก้อน ถูกปะ
อ่า อี เอ ย้อนกลับคือเส้นสีส้ม
แล้วเราจะรู้ได้ไง
ถูกไหม เพราะว่ามันต้องวิ่งจากทางนี้ไป
ว่าปริมาตรของก้อนโลหะ
นะคะ อ่า โอเค ยอดเขาไหนสูงสุด ยอดเขานั้นแหละนะคะ เป็นขั้นกำหนดอัตรา แล้วก็เกิดช้าที่สุดนะคะ
หาได้จาก
อ่า
หาค่า
ส่วนข้อยอดเขาไหนที่มันเตี้ยๆนะคะ ก็จะเป็นขั้นที่เกิดเร็วสุด แล้วก็
V
ไม่ได้เกิด
โลหะ
ไม่ได้เป็นขั้นกำหนดอัตราด้วย
อ่ะกลับไปที่โจทย์โจทย์ให้วัต
เนาะ อ่ะโอเคเนาะ ครูประมาณนี้นะคะ นักเรียนทำเองนะ ข้อ เก้าจุดหนึ่งเก้าจุดสอง
ให้ความ
เก้าจุดสาม เก้าจุดสี่ แล้วก็ เก้าจุดห้านะคะ
ก็จะสมการ
เดี๋ยวครูจะส่งเฉลยให้ทีหลังนะคะ
อะไรลูก
อ่า ทีนี้จริงๆก็เฉลยแล้วแหละใช่ป่ะ พูดไปแล้วเนาะนะคะ เรามาดูข้อสิบกันนะคะ
ก็จะได้ว่า V เท่ากับ
อันนี้เป็นปฏิกิริยา
อะไร
สองขั้นตอนเห็นไหมใช่ไหมคะ
อ่ะ
เป็นจริงๆแล้วปฏิกิริยาคือจาก
ดังนั้นนะคะในที่นี้นะคะ
A ไป E นะคะ
เราก็จะมา
ยา A ไป E นะคะ มีสองขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง นะคะก็คือจาก
ความสัมพันธ์
A ไป C มี อี เอ เท่ากับ ห้าสิบ
ปริมาตรได้เท่าไหร่เสร็จปุ๊บก็เอา
มี เดลต้า เอช หนึ่ง นะคะเท่ากับสี่สิบ
เอาที่เราสามารถ ได้
อี เอ สอง เท่ากับ สิบแล้วก็
เออ
เดลต้า H เท่ากับ หกสิบ
แรง
อ่า เขาถามอะไรเราบ้างนะคะ หนึ่ง
ว่าเรา
ปฏิกิริยา อี เอ เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานแบบใด
อ่ะทีนี้มีใครงง
อ่ะ A ไป E ไม่ใช่
ตอน
อี เอ ปฏิกิริยาจาก A ไป E เป็นการเปลี่ยนพลังงานแบบใด เปลี่ยนแปลงพลังงานแบบใด ก็คือให้ดูที่
ใช่ค่ะ
เดลต้า E เนาะ นะคะ
ค่ะ
อ่ะ เดลต้า E ของ A กับ E E มีพลังงานต่ำกว่า A ผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าสารตั้งต้น แสดงว่าดูดหรือคายพลังงาน
อ่า คูณสิบ
อ่า ผลิตภัณฑ์ต่ำกว่าสารตั้งต้น
อันนี้
แสดงว่าคายพลังงาน คายพลังงานออกไป ผลิตภัณฑ์ก็เลยพลังงานต่ำนะคะ
พอได้
ถามว่าคายเท่าไหร่ ก็ให้ดูความแตกต่างนะคะ
ก็ เพราะว่า
ระหว่าง A กับ E ตรงนี้
ไปใน
คิดยังไงนะ
ดังนั้น V จม
คิดยังไงนะ
V ของ
อ่า เส้นยาวนี้หกสิบใช่ไหมคะ
พอเรา
เนาะ เส้นยาวนี้หกสิบ ครูลบสี่สิบออก ใช่ไหม ลบสี่สิบออก ลบตรงนี้ออก ก็จะได้เส้นส้มพอดีนะคะ เพราะฉะนั้น คายพลังงานเท่าไหร่ก็เอาหกสิบลบสี่สิบ
ต้องแบบระเบิดมาเป็นโลวัต
ก็เป็นยี่สิบ
มีวัตถุอะไรไหม
กิโลจูล
ไม่ต้องเนาะ เพราะว่าเรารู้อะไรแล้ว
อ่า ต่อไปนะคะปฏิกิริยานี้ถ้าผันกลับได้
ว่าเรารู้ ว่า
ผันกลับได้แปลว่าย้อนกลับได้นะคะ ย้อนกลับมาอีกด้านหนึ่ง ให้
ดังนั้นเนี่ย
E เป็นสารตั้งต้น แล้วก็ A เป็นผลิตภัณฑ์
ข้อนี้ก็คือ คือ
ถามว่า
เท่ากับ
ขั้นกำหนดอัตราของปฏิกิริยาย้อนกลับได้
เคลียร์นะข้อนี้
คือขั้นไหน
อะไรนะ
นะคะ ก็คือขั้นที่มีภูเขาสูงใช่ปะ
แล้วแต่ เสียค่าของ
เราต้องวัด อี เอ ใหม่เนาะนะคะ ต้องวัดจากทางนี้เป็นสารตั้งต้นแทนขึ้นไปบนยอดเขา อันนี้คือ อี เอ หนึ่ง
อะไรดีข้อเก้า
อ่า แล้วก็จากตีนเขาอันนี้
อ่ะ ข้อเก้า
นะ ไปถึงยอดเขาอันนี้ อันนี้คือ
เก้า
อี เอ สอง เห็นไหม เพราะว่าเราต้องเดินขึ้นทางนี้เนาะ
อันนี้ต้องจำไว้แล้วนะไม่อธิบาย
ลงแล้วก็ขึ้นทางนี้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ขั้นกำหนดอัตรานะคะ
ต่อมา
ก็คือขั้นที่หนึ่งถูกป่ะ เพราะว่าสูงกว่านะคะ
ข้อ อะไร
เกิดช้ากว่า ก็คือจาก E ไป
ช่างในอากาศ
D ขั้นจาก E ไป D นะคะ
ช่างในอากาศ
มีพลังงาน
เก้านิวตัน
อี เอเท่ากับ
ช่างในอากาศ
เท่ากับเท่าไหร่ก็เท่ากับ
เก้านิวตัน ซึ่งอันนี้นะคะครูก็
เอาอะไรบวกกันดีเนาะ
F เป็น
อันนี้ละกันนะคะ หกสิบ นี่ใช่ไหม
นะคะ
บวกกับตรงนี้นะคะก็คือ
ช่าง
E ก็คือสิบ
ขนาด
เนาะ
เก้านิวตัน
อ่ะ หกสิบ
อันนี้ก็คือ
บวกสิบ
ไม่ให้เป็น
เท่ากับ เจ็ดสิบ กิโลจูลเนาะ
ถ้าเรา
เหมือนที่ครูบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องจำสูตรนะเราแค่รู้ว่าตรงไหนคือ
เป็นอะไร
อี เอ ตรงไหนคือ เดลต้า E นะคะ แล้วก็ดูเลขเอาว่าเราสามารถเอาตัวไหนมาลบหาระยะตรงนั้นได้
ความ
อ่ะ